สวัสดีค่ะ เศรษฐีคนใหม่โผล่ ถูกลอตเตอรี่แจ็คพอตพาวเวอร์บอลสหรัฐกว่า สี่จุดแปด หมื่นล้าน วันที่ หนึ่ง พค เฟซบุ๊ก เวิลด์ฟอรัม ข่าวสารต่างประเทศโพสต์ข้อความระบุว่า มหาเศรษฐีคนใหม่ชาวลาว ถูกรางวัลลอตเตอรี่แจ็คพอตพาวเวอร์บอลสหรัฐ เงินรางวัล หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ หรือราว สี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท มหาเศรษฐีชาวลาวคนใหม่ วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสี่ สองศูนย์สองสี่ ชายชาวเมืองพอร์ตแลนด์วัย สี่สิบหก ปี พร้อมภรรยาและเพื่อนกำลังรับรางวัลแจ็คพอตพาวเวอร์บอลมูลค่า หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์ ครั้งประวัติศาสตร์รางวัลใหญ่เป็นอันดับที่ สี่ เท่าที่เคยมีมา นายเฉิงชาลี แซ่พัน จะแบ่งเงิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้เดือนเพ็ญ แซ่พันภรรยาวัย สามสิบเจ็ด ปี อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ไหลซาเซา เพื่อนวัย ห้าสิบห้า ปี ทั้งสามเลือกที่จะรับตัวเลือกเงินสด ซึ่งมูลค่ารวม สี่ร้อยยี่สิบสองล้านสามแสนเก้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามจุดเก้าเจ็ด ดอลลาร์ หลังหักภาษี นายแซ่พันเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งมา แปด ปีแล้ว เงินรางวัลที่ได้จะเลี้ยงดูครอบครัวและรักษาตัวเองจากโรคมะเร็งจะไปหาหมอที่ดีหลังจากนี้ จากข้อมูลเฉิงเป็นชาวอิวเมียนเกิดที่ประเทศลาวและอาศัยอยู่ที่พอร์ตแลนด์มา สามสิบ ปีแล้ว แซ่พันเกิดที่ประเทศลาวและมาอยู่ประเทศไทยในปี พศสองห้าสามศูนย์ ก่อนที่จะอพยพไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาในปี พศสองห้าสามเจ็ด อิวเมียนซึ่งเป็นกลุ่มชาติพันธุ์เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีต้นกำเนิดในจีน มีสมาชิกกลุ่มจำนวนมากหนีจากลาวมายังประเทศไทยและยังตั้งถิ่นฐานในสหรัฐอเมริกาหลังสงครามเวียดนาม ยินดีด้วยค่ะ ขอบคุณข่าวไทย